สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับนกฮุนไดนีโอพระรามสองนะครับวันนี้ผมจะแนะนำลูกค้าการใช้แอร์ Hyundai H วัน นะครับครับไปดูกันเลยครับครับเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มแรกที่ผมจะกดนะครับเป็นปุ่ม เอ ซี นะครับตอนนี้แอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศานะครับ ด้านขวาสุดนะครับลูกค้ากดลงไป ตัวนี้ถ้าเกิดไฟดับนะครับอากาศด้านนอกจะเข้ามาในรถนะครับให้เราคอยดูนะครับตอนนี้อากาศหมุนเวียนในรถนะครับ ทางด้านซ้ายสุดนะครับเป็นออโต้ นะครับเห็นขวาสุดไหมครับ ไฟดับ ต้องคอยดูครับตัวนี้ถ้าไม่อย่างนั้นกลิ่นด้านนอกจะเข้ามานะครับตัวกลางนะครับที่ผมจะเปลี่ยนนี้ก็คือโหมดนะครับ ตอนนี้แอร์ลงที่เท้านะครับและก็กระจกด้านหน้ารถ ถ้าผมกดอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้แอร์ลงเท้าอย่างเดียว และถ้าผมกดอีกหนึ่งครั้งตอนนี้แอร์ออกที่เท้าและที่หน้าคนขับนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็คือแอร์ออกธรรมดาที่หน้านะครับ ส่วน วงกลมด้านนี้นะครับก็คือ ตัวเพิ่มพัดลมนะครับ จะมีลมดังขึ้นมานะครับ ด้านขวาสุดมานี้ก็จะเป็นอุณหภูมิตอนนี้ถ้าผมกดลงไปอุณหภูมิลดลงนะครับ อยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นวงกลมอีก ตอนนี้หมุนมาที่ศูนย์ก็คือแอร์ด้านหลังนะครับ ถ้าหมุนที่ศูนย์นี่คือปิด นะครับถ้าเกิดเพิ่มพัดลมให้กับผู้โดยสารด้านหลังเราสามารถหมุนไปทาง ด้านขวาเป็นรูปบวกนะครับ ถ้าเราหมุนมาทางที่ R ก็คือให้ด้านหลังปรับเอง ส่วนซ้ายสุดก็คืออุณหภูมิของแอร์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอร์ด้านหลังกันดีกว่าครับเราหมุนไว้ที่ R นะครับเมื่อสักครู่นะครับด้านหน้าผมปรับไว้ที่ R นะครับมาดูด้านหลังกันนะครับตอนนี้ด้านหลังอยู่ที่ศูนย์นะครับ นะครับเราปรับมาทางขวามือรูปบวกก็คือแรงลม นะครับเป็นพัดลม ได้ยินเสียงไหมครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เราจะ control แอร์ออกตามช่องนะครับ ให้ออกด้านเท้าหรือว่าเพดานนะครับตอนนี้อยู่ที่เพดานนะครับ ในกรณีที่ แอร์ด้านนี้ลองคอยดูนะครับถ้าปิดไว้อย่างนี้ เราก็จะมีเสียงดังหวีดนะครับคอยดูไว้นะครับเราเปิดไว้อย่างนี้จะไม่มีเสียงนะครับ ครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใช้แอร์นะครับ กรณีเราจะถึงหน้าปากซอยบ้านแล้วจะเข้าบ้านนะครับเราปิด เอ ซี นะครับไล่ความชื้นของแอร์นะครับ เท่านี้นะครับลูกค้าก็จะไม่มีกลิ่นอับในรถช่วยลดได้เยอะครับสำหรับการมีกลิ่นอับในรถนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำการใช้แอร์วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคำถามนะครับสงสัยตรงไหนนะครับก็ทักเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ไว้ในคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้คำตอบกับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลูกค้ารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจฮุนไดนีโอพระรามสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ